การศึกษานี่มันสำคัญมากนะครับ มันสำคัญมากจนกระทั่งว่ามัน สามารถที่จะ ทำให้คนมีโอกาสเข้าถึง แหล่งเงินทุน เข้าถึงโอกาสทางสังคม การศึกษามันสามารถสร้างงาน สร้างอาชีพ สร้างรายได้และมีงานทำให้กับผู้คน การศึกษาเนี่ยมันสามารถยกระดับสถานะความเท่าเทียมกันของคนได้ ทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ แม้แต่การจะลงทุนแต่ละครั้งเนี่ยเขาก็ต้องมาดูที่การศึกษาว่าเขาจะ เห็นว่าประเทศนั้นมีคุณภาพการศึกษาอย่างไร ถ้าจะมาลงทุนเนี่ยมันคุ้มไหม คือถ้ามีระบบการศึกษาที่ไม่ดีไม่มีคุณภาพเนี่ย การที่จะมาลงทุนที่ประเทศนั้นก็ต้องใช้ทุนสูงครับ ถึงมีการมาวัดผลประเมินผลที่เป็นพิซซ่านะครับ เพราะฉะนั้น ระบบการศึกษาเนี่ยจึงเป็นระบบที่มี คุณูปการต่อประเทศทุกประเทศ จนมีคนกล่าวว่าถ้าเรา จะสร้างประเทศของเราเป็นอย่างไร เราอยากจะให้ประเทศของเราเป็นอย่างไรเนี่ย เราต้องทุ่มเทงบประมาณทั้งหมดไปที่การศึกษา ให้มากที่สุด อาจจะไม่หมดหรือหมดก็ไม่เป็นไรให้มากที่สุด แล้วผลมันจะออกมาดีในด้านเศรษฐกิจในด้านสังคม และทางด้านการเมืองเอง มีประเทศหลายประเทศที่ทุ่มเทกับการศึกษาตอนสร้างประเทศใหม่ๆ และประเทศเหล่านั้นก็ประสบความสำเร็จในด้านเศรษฐกิจสังคมและการเมือง ผมยกตัวอย่างสักสองประเทศ ประเทศฟินแลนด์ ประเทศฟินแลนด์เนี่ยปฏิรูปการศึกษาเมื่อปี 1970 จากประเทศที่เป็น ประเทศที่ยากจนที่สุดในสแกนดิเนเวียนนะครับ จนเป็นประเทศที่ร่ำรวย จนมาถึงปัจจุบัน ก็คือการปฏิรูปการศึกษาที่สร้างให้ประเทศมีนวัตกรรม ประเทศที่2คือประเทศสิงคโปร์เอา2ประเทศก่อนนะครับ สิงคโปร์ จากปีที่ แยกจากมาเลเซีย หลังจากสงครามสิ้นสุดลงไม่มีใครครบเลย ใครจะมาคบค้าสมาคมก็ไม่มี สิงคโปร์สร้างประเทศของตัวเองด้วยระบบการศึกษา เนื่องจากพื้นดินน้อย คนน้อย ทรัพยากรน้อย ต้องสร้างทรัพยากรคนหนึ่งให้มีคุณภาพมากที่สุด สิงคโปร์ทุ่มงบประมาณมาที่การจัดการศึกษา ในที่สุดสิงคโปร์ก็กลายเป็นประเทศศูนย์กลางของเศรษฐกิจสังคม การเมืองของประเทศในภูมิภาค อาเซียนได้ครับ และของโลกครับ